แม่ทัพ บุก บทที่ 14 3 เดือนให้หลัง นอกด่านจืออิน เสียงเคร้งดังขึ้นคราหนึ่ง ง่ามปลายทวนเงิน เกี่ยวยึดปลายคมของยอดดาบเอาไว้ ในสนามรบ จอมทัพของทั้งสองฝ่ายปะทะกันเป็นครั้งแรก ร่างสีเขียวเป็นสตรีเพรียวบางปราดเปรียว กับร่างสีทองเป็นบุรุษสูงบึกบึนแข็งแกร่ง ต่างคนต่างมีลีลาและชั้นเชิงไม่เหมือนกัน ด้านพละกำลังแต่กำเนิด ข้าหาสู้ท่านได้ไม่ ทว่า นางออกแรงกดทวนเงินในมือ พร้อมประสานสายตากับชายร่างสูงใหญ่ในชุดนักรบสีทองอย่างไม่ประหวั่นพลันพึง ด้านกลยุทธ์การรบ ท่านมิใช่คู่มือของข้าเด็ดขาด ยอมแพ้เสียเถิด ฉิวเลี่ยหยาง ทหารของแคว้นท่านจะได้มิต้องบาดเจ็บล้มตายไปมากกว่านี้ <laughs> เขาเงยหน้าหัวเราะลั่น เสียงหัวเราะห้าวหาญก้องกังวานดังลอยออกไปทั่วทั้งสนามรบ สมกับเป็นผู้สืบทอดของเฟิงซือซาน ใจกล้าดี น่าเสียดาย แม้เกราะทองกับเกราะเขียวศักดิ์ศรีเทียมกัน แต่ในครั้งนั้นเฟิงจิ้งไห่ยังไม่แน่ว่าจะสามารถเอาชนะข้าได้ นับประสาอะไรกับเจ้า เขาปลายตามองนาง คู่มือของข้ามีเพียงเฟิงซือซานแห่งซีหลิงเท่านั้น ถึงเจ้าสวมเกราะเขียวของเขา แต่ไม่ได้หมายความว่าเจ้าจะมีความสามารถดุจเดียวกัน รีบกลับไปเสียเถิด สนามรบมิใช่ที่ที่ให้สตรีมาทำอวดเก่ง พอกล่าวจบ เขากระตุกด้ามดาบด้วยมือซ้าย ปลายคมดาบก็หลุดออกมาจากพันธนาการของนางอย่างง่ายดาย ข้าย่อมต้องไม่มีความสามารถดุจเดียวกับเขา นางรั้งหัวม้าไว้ ขณะดึงทวนเงินด้ามสั้น ซึ่งส่องประกายภายใต้แสงตะวันกลับมาไว้ข้างกาย แต่ว่าข้ามีความสามารถของตัวข้าเอง วังเฟิงซีหลิง ท่านอ๋อง ตามความเห็นของท่าน จื่อหลงจะมีชัยเหนือฉิวเลี่ยหยางได้หรือไม่ ข้างเตียงคือหลันจื่อเจี้ย ซึ่งทำสีหน้าวิตกกังวล พอเขาได้รับข่าวที่แจ้งมาว่า ผู้นำทัพของตงกวน คือฉิวเลี่ยหยาง ขุนพลผู้เหี้ยมหาญซึ่งถูกปล่อยตัวออกจากคุกมืดเป็นกรณีพิเศษ ก็รีบร้อนมาที่หน้าเตียงผู้ป่วย ในอดีต เย่อหยิ่งจองหอง ไม่เห็นผู้ใดอยู่ในสายตา นับเป็นเพียงแค่แม่ทัพที่เก่งกาจผู้หนึ่ง แต่กลับยกย่องให้เป็นแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่มิได้ ทว่าจื่อหลงในตอนนี้ เฟิงจิ้งไห่ซึ่งนอนอยู่บนเตียง ไอเบาๆสองที ใบหน้าหล่อเหลา แลดูอิดโรย เขายกผ้าเช็ดหน้าเช็ดปาก ก่อนจะเอ่ยอย่างเนิบนาบ พอจะวัดฝีมือกับฉิวเลี่ยหยางได้อย่างสูสีแล้ว แล้วจะเอาชนะได้หรือไม่ หลันจือเจี้ยยังคงซักไซ้ไม่วางใจ ผลแพ้ชนะในสนามรบก็ไม่ต่างอันใดกับเป็นหรือตาย หากจือหลงพ่ายแพ้ก็เท่ากับถึงฆาต เฟิงจิ้งไห่เป็นบุคคลเพียงคนเดียวที่เคยต่อกรกับฉิวเลี่ยหยางมาก่อน จึงมีแต่เขาที่กระจ่างแจ้งว่าฝ่ายตรงข้ามมีความสามารถที่แท้จริงถึงระดับใด นางจะเอาชนะฉิวเลี่ยหยางได้ เว้นแต่ว่า ถ้อยคำเพิ่งกล่าวออกมาครึ่งๆกลางๆ เฟิงจิ้งไห่ก็ไอออกมาอย่างรุนแรงละรอกหนึ่ง คิ้วเข้มขมวดแน่น มือกุมตรงหน้าอก เหงื่อการผุดพราวบนหน้าผากไม่หยุด ทันใดนั้นมีกลิ่นคาวเลือดพุ่งขึ้นมากลางลำคอ กั้นอย่างไรก็กั้นไว้ไม่อยู่แล้ว ท่านอ๋อง เสียงตื่นตกใจของหลันจือเจี้ยดังขึ้นที่ข้างหู เฟิงจิ้งไห่อดยิ้มขืนๆมิได้ เฮ้อ ถึงกับกระอักโลหิตต่อหน้าลูกน้องใต้อานัต ครานี้ดูท่าว่าคงจะปิดบังเอาไว้ไม่อยู่อีกแล้ว ท่านอ๋อง เสียงของหลันจือเจี้ยตระหนกคล้ายทำอะไรไม่ถูก เห็นได้ชัดว่าแม้จิตใจจะพะวงกับจือหลงซึ่งอยู่ในสนามรบ ทว่าหลังจากเห็นอาการป่วยของเขาแล้วมิอาจดันทุรังถามต่ออีก แต่ก็ไม่รู้ว่าสมควรทำประการใดดีไปชั่วขณะ จือเจี้ยเป็นห่วงนางมากหรือนี่ ในใจเฟิงจิ้งไห่คำนึงอยู่เช่นนี้ พร้อมกับอาการปวดแป๊บ ยากจะทานทน จู่โจมเข้าตรงกลางอกอีกละรอกหนึ่ง จักรพรรดิเสด็จ เขาได้ยินเสียงตะโกนของหัวหน้าขันทีก่อนที่จะสิ้นสติสมประดีไป ในค่ายทหารซีหลิง จื่อหลงถือพู่กันแดงในมือ วาดเครื่องหมายกากบาทขนาดใหญ่ที่คำว่าหุบเขาลมครวญบนแผนที่ภูมิประเทศ ชัยภูมิเป็นสันเขา ข้างหน้าต่ำข้างหลังสูง หากตั้งทัพที่นี่ ต่อให้เจ้าเก่งกาจเหนือมนุษย์มานา ก็ต้องพบกับศึกหนักยกใหญ่ จึงจะตีฝ่าวงล้อมแน่นหนาออกไปได้ นางกระตุกยิ้มที่มุมปาก ฉิวเลี่ยหยาง ขอเพียงเจ้ามีใจ คิดดูแคลนข้าสักนิด ก็จะตกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ย่อยยับในที่สุด ฝ่าบาท โปรดประทานอภัย ที่กระหม่อมล้มป่วย มิสามารถลงจากเตียงถวายคำนับได้ เสด็จอา พอเห็นสีหน้าขาวซีดจากอาการป่วยของเฟิงจิ้งไห่บนเตียง จักรพรรดิหนุ่มก็ถลาไปที่ข้างเตียง กล่าวอย่างสะอึกสะอื้นด้วยความเศร้าเสียใจ เหตุใดท่านไม่ยอมให้เรามาเยี่ยมเลย เฟิงจิ้งไห่เอ่ยเรียบๆ ชั่วชีวิตนี้ของกระหม่อมเป็นขุนนางซีหลิง ไม่ว่าเรื่องใด ย่อมเห็นแผ่นดินมาเป็นที่หนึ่ง มิอาจหาญกวนพระทัยฝ่าบาท กษัตริย์หนุ่มฟังเขาเอ่ยเช่นนี้ ก็อดปวดร้าวใจมิได้3 ปีก่อน เฟิงจิ้งไห่ยืนกรานจะย้ายกลับวังเฟิง เขาไม่ทราบเหตุผลมาตลอด กระทั่งบัดนี้ถึงได้เข้าใจแจ่มแจ้ง ที่แท้เฟิงจิ้งไห่รู้แต่แรกแล้วว่าตนเองป่วยหนักเกินจะเยียวยา ถึงได้เตรียมการทุกอย่างไว้พร้อมสรรพแล้ว น้ำตาของจักรพรรดิหนุ่มไหลเป็นสายไม่หยุด หยดซึมคอเสื้อคลุมมังกรเปียกชุ่ม ในขณะนี้มันล้วนแล้วแต่เปล่าประโยชน์ทั้งสิ้น ที่จะเอ่ยถ้อยคำเช่น ท่านมีความชอบต่อแผ่นดิน หรือท่านมีคำสั่งเสียใดกับเสด็จอาผู้ที่เคร่งครัดในการวางตนให้สมฐานะขุนนางกับจักรพรรดิแต่ก็ใกล้ชิดกันดุจเป็นบิดาอีกด้วยผู้นี้ เรารู้ว่าในเวลานี้คนที่ท่านอาอยากพบหน้ามากที่สุดคือผู้ใด จักรพรรดิหนุ่มเช็ดน้ำตาจนแห้ง สีหน้าฉายแววเด็ดเดี่ยวขณะเอ่ยสั่งการ ทหารนำป้ายทองของเราไปเรียกตัวแม่ทัพจื่อหลงที่ด่านจื่อหวินกลับมาทันที ฝ่าบาท คือว่า หัวหน้าขันทีละล้าละลัง ไม่ต้องพูดแล้ว จักรพรรดิหนุ่มบันดาลโทสะแบบที่ไม่เป็นบ่อยนัก ยึดแผ่นดินตรงกวนมาได้แล้วจะทำไม มันก็แค่มีอาณาเขตเพิ่มขึ้นอีกผืนหนึ่งเท่านั้น ถึงอาณาเขตใหญ่โตเพียงใด ก็เปรียบมิได้กับเสด็จอาของเรา ข้าไม่กลับเมืองหลวงหรอก นางตรึงสายตาอยู่ที่ผังการวางกำลังทหารบนกำแพงพลางเอ่ยอย่างเย็นชา ขุนพลอยู่รั้งทัพ บางองค์การมิอาจสนองรับ ไม่ว่าเรื่องใด รอให้ข้ารบชนะฉิวเลี่ยหยางก่อน แล้วค่อยว่ากันอีกที คือว่า ผู้ถ่ายทอดคำสั่งทำสีหน้ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก ฝ่าบาททรงกำชับเอาไว้ ไม่ว่าอย่างไรก็ต้องเชิญท่านแม่ทัพกลับไปให้จงได้ เลิกพูดมากเสียที ออกไป นางสะบัดชุดนักรบ สีหน้าเย็นเยียบอย่างน่ากลัว จนผู้ถ่ายทอดคำสั่งต้องล่าถอยออกไป ข้าบอกแล้ว ว่านางไม่กลับมาหรอก สีหน้าที่แลดูซีดเซียวอยู่บ้าง ของเฟิงจิ้งไห่ยังคงสงบนิ่ง มิปรากฏร่องรอยผิดหวังแม้แต่น้อย ขณะที่เอ่ยอย่างเรียบเฉย ไฟสงครามเพิ่งลุกโชน เป็นเวลาที่นางจะได้แสดงฝีมือพอดี เฮ้ย น่าชังนัก กษัตริย์หนุ่มตบโต๊ะ สีหน้าเต็มไปด้วยความโกรธกริ้ว จื่อหลง รักษาหน้าที่อย่างซื่อสัตย์ ฝ่าบาทพึงควรรู้สึกดีพระทัย จึงจะถูกต้อง เฟิงจิ้งไห่เอ่ยปลอบกษัตริย์หนุ่ม ซึ่งกำลังทั้งโมโหทั้งร้อนใจ ด้วยเสียงนุ่มนวล สายตาที่ยังคงเฉียบไว แม้แต่ในยามป่วย สังเกตเห็นเงาคนอยู่นอกห้อง เสนาบดีตู้มาแล้ว น่าจะมีเรื่องมากราบทูล ในค่ายทหารซีหลิง รายงาน ทหารที่ออกไปสอดแนมข่าวข้าศึก โค้งกายคำนับอยู่เบื้องหน้านาง กองทัพตงกวน เข้าสู่หุบเขาลมควนแล้วขอรับ ดีมาก นางยกสองมือกอดอก พยักหน้าอย่างพึงพอใจ ฝ่าบาท ท่านอ๋อง นี่คือสถานการณ์รบ ที่ทางแนวหน้าส่งสารมาพะยะค่ะ ตู้อูจี ถวายคำนับเจ้าเหนือหัวก่อน จากนั้นเดินไปหน้าเตียง ยื่นสารม้วนหนึ่งส่งให้ เฟิงจิ้งไห่ ยื่นมือออกมารับสารไว้ หลังจากอ่านปราดเดียว ก็หันไปเอ่ยกับจักรพรรดิหนุ่ม ฝ่าบาท โปรดเสด็จกลับตำหนัก รอฟังข่าวด่วนเถิดพะยะค่ะ น้ำเสียงยังคงราบเรียบ ฟังไม่ออกว่าเป็นข่าวดีหรือข่าวร้าย หลังจากรอกษัตริย์หนุ่มออกไปแล้ว หลันจือเจี้ย ซึ่งรออยู่ข้างเตียงตลอดเวลา ก็เอ่ยขึ้นอย่างอดใจไม่ไหวในที่สุด สถานการณ์แนวหน้าเป็นเช่นไร เฟิงจิ้งไห่เอ่ยช้าๆ นึกไม่ถึงว่าฉิวเลี่ยหยาง ถึงกับเข้าสู่หุบเขาลมครวน อย่างหุนหันพลันแล่นขนาดนี้ ดูท่าเขาจะไม่เห็นจือหลง อยู่ในสายตาแม้แต่น้อย หลันจือเจี้ยกับตู้อูจี มองตากันไปมา ด้วยไม่รู้ว่าถ้อยคำนี้ของเขา มีความหมายว่าอย่างไร หากฉิวเลี่ยหยาง ทุ่มเทสุดกำลัง ยังมีโอกาสเอาชนะจือหลงได้ ทว่าบัดนี้เห็นทีว่า ใบหน้าหล่อเหลาที่ขาวซีดมาตลอดของเฟิงจิ้งไห่ คลี่ยิ้มบางๆออกมา รายงานท่านแม่ทัพ กองทัพตงกวน ตั้งค่ายอยู่ในดงป่า ทิศตะวันตกขอรับ ดีมาก นางเอ่ยสั่ง ถ่ายทอดคำสั่งลงไป ตระเตรียมฟางแห้งเป็นเชื้อไฟ และให้พลธนูรอรับคำสั่ง ขอรับ หลังจากรอให้ทหารออกจากกระโจมแม่ทัพแล้ว นางเอ่ยพึมพำกับตนเอง ลมพัดจัดตลอดวัน มันนิ่งสงบตลอดคืน ทว่าก็มีข้อยกเว้นอยู่เหมือนกัน ที่เหลือก็ต้องขึ้นอยู่กับลมแล้ว นางจะใช้ยุทธเพลิง เฟิงจิ้งไห่ซึ่งอยู่บนเตียง มีสีหน้าตื่นเต้นอย่างไม่สนใจ ความเป็นความตายแม้แต่น้อย ไม่เพียงโจมตีอย่างไม่ทันให้ตั้งตัวแล้ว ซ้ำแสงไฟยังมีประโยชน์ในการให้ความสว่างสำหรับการรบในเวลากลางคืนด้วย รายงานท่านแม่ทัพ ทหารจ้ำพรวดพรวดเข้ามาในกระโจม น้ำเสียงตื่นเต้นยินดี ยากจะปิดได้มิด กองทัพตงกวนระส่ำระสายเป็นการใหญ่ จะรุกไล่โจมตีต่อหรือไม่ขอรับ ไม่ต้อง นางเอ่ยโดยไม่ลังเลใจ วางเพลิงเหนือลม อย่าบุกใต้ลม ทางข้างหน้าควันไฟคะคุ้ง รุกไล่ต่อไป จะเป็นการเปิดโอกาสให้ศัตรูโจมตีกลับได้ ถ่ายทอดคำสั่งลงไป อ้อมดงไม้ไป ตัดทางหนีอีกฟากหนึ่งของหุบเขา ขอรับ นางเดินไปหน้าแผนที่ภูมิประเทศ มือเรียวยื่นออกไปเคาะเบาๆคราหนึ่ง ตรงทิศตะวันออกของหุบเขาลมครวญ แล้วเรียวปากแดงก็หยักยิ้มออกมาด้วยความมั่นใจสุดจะเปรียบ เผด็จศึก ทางตะวันออกของหุบเขา ตรงนี้ เฟิงจิ้งไห่ยื่นนิ้วชี้ที่แผนที่คร่าวๆ ซึ่งวาดออกมาชั่วคราว พลางเอ่ยอย่างสงบนิ่ง นางจะเผด็จศึกได้อย่างเด็ดขาด หลันจือเจี้ยกับตู้โอจีซึ่งยืนอยู่ข้างเตียงอย่างนอบน้อมตลอดเวลา มองตากันอีกครั้ง ทว่ามิกล้าเอ่ยปาก แม้พวกเขาจะมีความคิดดุจเดียวกันอยู่ในใจ สมรภูมิอยู่ไกลออกไปนับพันลี้ แม้เฟิ่งจิ้งไห่จะเชี่ยวชาญด้านกลศึก ก็ยากที่จะทำนายผลได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้ต่อให้เขากับจื่อหลง เป็นทั้งพ่อลูกและศิษย์อาจารย์ ก็ไม่สามารถจิตใจตรงกัน จนล่วงรู้แผนการในใจของนางได้อย่างทะลุปรุโปร่งหมดสิ้น เวลานี้เฟิงจิ้งไห่ซึ่งนอนป่วยอยู่บนเตียง พลางทอดสายตามองออกไปนอกหน้าต่าง แล้วเอ่ยกระซิบ จื่อหลงหนอจื่อหลง ตราบจนวันนี้ เจ้าถึงได้เป็นดาวเผด็จศึก สมชื่ออย่างแท้จริง ใบหน้าที่เฉยเมยมาตลอดของเขา ปรากฏรอยยิ้มปลาบปลื้มและอิ่มเอมใจออกมา นอกค่ายทหารซีหลิง ทุกคนพากันตีกลองโห่ร้อง ด้วยความตื่นเต้นดีใจอย่างยิ่งยวด เพราะว่าพวกเขาสามารถพิชิตศึกอย่างสวยงาม จากการทำสงครามครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ซีหลิง ทว่าในกระโจมแม่ทัพกลับเงียบสนิท ไม่มีบรรยากาศปิติยินดีแม้แต่น้อย ร่างเพรียวบางในชุดนักรบสีเขียวกำลังก้มศีรษะครุ่นคิดอย่างหนัก ท่านแม่ทัพ มีสิ่งใดจะกำชับขอรับ ทหารนายหนึ่งเดินเข้ามาในกระโจม แล้วโค้งกายคำนับนาง เตรียมม้า นางเอ่ยเรียบๆ ข้าจะกลับเมืองหลวงทันที จักรพรรดิตรัสถามว่า บัดนี้สถานการณ์ควบคุมได้แล้ว ท่านอ๋องต้องการให้เรียกตัวท่านแม่ทัพจื่อหลงกลับมาทันทีหรือไม่ เฟิงจิ้งไห่ฟังรายงานของผู้ส่งข่าวในวัง แล้วเอ่ยเสียงต่ำ ไม่ต้อง สุดแท้แต่ความต้องการของนางเถิด หลังจากผู้ส่งข่าวในวังกลับไปแล้ว เฟิงจิ้งไห่นิ่งเงียบไม่พูดไม่จาตลอด ส่วนสีหน้ามองไม่ออกว่าดีใจหรือเศร้าใจ ผ่านไปครู่ใหญ่ เขาพลันส่งเสียงกระอัก ก่อนจะอาเจียนโลหิตพุ่งออกมา หลันจือเจี้ยกับตู้อูจีถลันเข้าไปทันที ส่งผลให้เสื้อผ้าเปื้อนรอยแดงเข้ม สะดุดตาในบัดดล ใครก็ได้ มาช่วยกันเร็วเข้า หลันจือเจี้ย ยื่นมือประคองเขาทันที พร้อมตะโกนเรียกคนมาช่วย ด้วยความร้อนอกร้อนใจ ด้านหน้าเตียงบังเกิดความชุลมุนวุ่นวายอย่างฉับพลัน เนื่องด้วยเสียเลือดไปมาก เฟิงจิ้งไห่จึงอ่อนระโหยโรยแรง และใกล้จะหมดสติเต็มที หากก็ยังอ้าปากเอ่ยงึมงำกับตนเอง มีคู่ใจร่วมเรียงเคียงหมอน ชาตินี้ไม่วอนขอสิ่งอื่นใด เจ้ากับข้า ชาตินี้ สุดท้ายก็ไร้วาสนาต่อกัน ในระหว่างที่ทุกคนภายในห้องกำลังช่วยกันคนละไม้คนละมือ ทั้งเช็ดเลือดและรักษาอาการให้เฟิ่งจิ้งไห่กันอยู่นั้น ตู้อูจีซึ่งยืนนิ่งเงียบอยู่หน้าเตียงตลอด กลับหันหลังเดินออกไปอย่างกระทันหัน อูจี เจ้าจะไปที่ใด เมื่อเห็นท่าทีผุนผันของสหายรัก หลันจือเจี้ยก็รีบถามขึ้น ทำให้ผู้ที่สมควรกลับมาทันที เห็นเพียงตู้อูจีเดินออกไปโดยไม่แม้แต่จะหันหน้ากลับมา เสียงลมพัดผ่านข้างหูดังฟิวฟิว เงาไม้ไหววูบ หายลับผ่านไปทางด้านข้าง นางตวัดแส้พร้อมร้องตวาดเสียงต่ำ ขณะควบม้า ตะบึงสู่เมืองหลวงซีหลิง โดยไม่หยุดพักตลอดทาง คราก่อนเร่งรีบควบม้าเพื่อกลับไปแต่งงานกับเขา ทว่าครานี้กลับเป็นการรุดไปพบหน้าเขาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนตาย ด้วยความมานะพยายามของหมอหลวงประจำวัง ในการช่วยยื้อลมหายใจเอาไว้ เฟิงจิ้งไห่ซึ่งเฉียดเข้าไปใกล้ประตูนรกเต็มที จึงรักษาชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิด เรื่องแรกหลังจากที่เขาฟื้นขึ้นมา คือสั่งให้คนทั้งหมดในห้องออกไปทันที เหลือหลันจือเจี้ยไว้เพียงผู้เดียว
จือเจี้ย ข้ามีเรื่องหนึ่งจะฝากฝังเจ้า
หลังจากรอดตายมาอย่างปาฏิหาริย์ สีหน้าของเขาขาวซีดดุจกระดาษ ทว่ายังเอ่ยเสียงขรึม
เจ้าช่วยดูแลจือหลง รักและเอาใจใส่กัน ฉันสามีภรรยา
หลันจือเจี้ยฟังแล้ว มีสีหน้าประหลาดใจ ผ่านไปครู่หนึ่งจึงเอ่ยขึ้น
ท่านอ๋องโปรดให้ความกระจ่าง
เฟิงจิ้งไห่จับตามองชายหนุ่มสง่างาม ซึ่งยืนอยู่ข้างเตียง และเอ่ยเนิบนาบ
ข้าเกิดมาเป็นเชื้อพระวงศ์ มองเห็นการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น ในวังหลวงมามาก จึงมีใจคิดระแวงผู้อื่นสูง ไม่สันทัดการแสดงความรู้สึก ดังนั้น
เขาหยุดชะงักครู่หนึ่ง สีหน้าหม่นมัว
ข้าทำร้ายจิตใจจือหลง อย่างสาหัสสากรรจ์ ชาตินี้ไม่สามารถชดเชยให้ได้แล้ว ทว่านอกจากทำเช่นนี้ ข้าก็ไม่รู้ว่าสมควรปกป้องนางให้อยู่รอดปลอดภัย ได้อย่างไรจริงๆ จึงจำต้องใช้วิธีที่สัมฤทธิ์ผลที่สุด แต่ก็โหดร้ายที่สุดด้วย เพื่อให้นางมองเห็นจุดอ่อน ถึงตายของตัวเองอย่างชัดเจน
หลันจือเจี้ยเข้าใจความหมายในถ้อยคำเขาแล้ว เมื่อเห็นใบหน้าเขาฉายแววปวดร้าว ก็รู้สึกหดหู่ใจอย่างห้ามไม่อยู่
จือเจี้ย ไหว้วานเจ้าแล้ว ข้ารู้ว่าการแต่งงานเป็นเรื่องใหญ่ที่บังคับจิตใจกันไม่ได้ ทว่า2 ปีมานี้ เจ้ากับจือหลงเข้ากันได้ดี ข้า
เฟิงจิ้งไห่ตัวสั่นสะท้านจากอาการระคายเคืองที่ลำคออย่างรุนแรง
ในฐานะบิดาบุญธรรมของนาง ข้าขอร้องเจ้าด้วย
พอได้ยินแล้ว ใบหน้าของหลันจือเจี้ยฉายแววซาบซึ้งสะเทือนใจขึ้นมา ทว่ายังคงคำถามขึ้นหนึ่งคำอย่างอดไม่ไหว
เพราะเหตุใดต้องเป็นข้า จือหลงนิสัยแข็งกร้าว แล้วผู้ชายที่สยบนางได้ ทอดสายตามองไปทั่วซีหลิง เห็นแต่จะมีเจ้ากับอูจี แต่อูจีกับข้าเป็นคนเย็นชาเฉกเช่นเดียวกัน ข้าไม่อยากให้นางได้รับความทุกข์ใจซ้ำเดิม
หลันจือเจี้ยมองเห็นความรักและเอาใจใส่ที่ฉาบอยู่บนใบหน้าของเขา ก็อดมิได้ที่จะผงกศีรษะอย่างห้ามตัวเองไว้ไม่อยู่ในที่สุด เฟิงจิ้งไห่เห็นเขาตกลงแล้ว ดวงหน้าสง่างามก็ทอประกายสุขใจ ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจสามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ